สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอร่อยเด็ดเข็ดด๋อยวันนี้เราอยู่กันที่ย่านดอนเมืองนี่นะสำนักงานเขตดอนเมืองอยู่ด้านขวาของพวกเราเลยวันนี้เราจะมาตามรีวิว
ดอนเมื อง ใช่ ใช่
ที่เขาว่าของที่นี่มันดัง แต่มันเด็ดหรือเปล่าเราไม่แน่ใจ
ใช่เลย แล้ววันนี้เราจะไม่ได้กินเป็นร้านเดียวเรามันย่าน เราก็จะคัดมาแล้วดังๆแถวดอนเมืองสรงประภา
อ่า
Tu corazón, baila que baila la luna, baila que baila mi amor. Tengo la grande fortuna de estar en tu corazón.
ดีแบบ โอ้โหรัชนนท์
โอ้โห
รายการนี้เป็นความสามารถของลิ้นพวกเราสองคน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชิม อร่อยเด็ดเข็ดดอย เด็ดเข็ดดอย อยู่ที่ไหนจะตามไปชิมแซ่บแค่ไหนจะตามไปลองไกลแค่ไหนเราก็จะไป ต้องไปชิมให้รู้อร่อยเด็ดเข็ดดอย เด็ดเข็ดดอย ร้านแรกอยู่ข้างหลังเราเลยมาเป็นร้านแบบก๋วยเตี๋ยว
อ่า นี่
เป็นก๋วยเตี๋ยวคุณนายด้วยไม่รู้ทำไมคุณนาย
ก็อาจจะเป็นคุณนายที่เปิดไง
แบบ เป็นฉายาหรือเปล่าแบบอุ้ยคุณนายอย่างเงี้ย
มาเราเข้ามาในร้านนะในร้านดูแบบขลังมากอะ
เธอ ก๋วยเตี๋ยวคุณนายสูตรมะนาวเครื่องปรุงทำเองสำคัญเหรอแม่แม่จ๋าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคนไหนคือคุณนายคุณนาย ไม่มีเหรอครับ
เออทำไมตัวจริงแล้วหล่อ
โอ้โหแม่
แล้วลูกก็สวยมากเลยลูกจ๋าก็เป็นแบบว่าเออมีแต่คนแก่แล้วก็ไม่
ขอบคุณค่ะ
อ๋อ
อยากว่างงาน แต่ว่าที่ที่คนเริ่มต้นเนี่ยได้เสียไปสี่คนแล้วแก่ๆหมดเลยอย่างเช่นอันเนี้ยคุณพ่อคุณย่าอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้ก็เหลือแบบเป็นพี่น้องกันหมดลูกพอพอแม่ออก
อ๋อ เหรอฮะ
retire งานแล้วเนี่ยแม่ก็เลยอ่ะไม่ต้องทำไม่หาอะไรทำแล้วก็ทำตรงเนี้ย
ครับ โอ
ก็ทำต่
้
ใช
ออะไร
แม่แต่ก่อนทำอะไร
่ แม่ทำงาน airline ลูก
เห็นไหมผมว่าแล้ว
เอาเหรอ
<laughs>
ผมดูออกเลย
เหรอ
ว่าแบบแม่แม่ต้องไม่ได้ขายก๋วยเตี๋ยวมาก่อนอ่ะ
<laughs> ใช่
ทำไมถึงคุณนายคุณนายอย่างเงี้ยเหรอ
อ๋อก็คุณแม่แม่คือชื่อจากแม่เพราะว่าแม่ทำอะไรไม่เป็นแม่ทำงานออฟฟิศ
อ๋อ
แล้วแม่ก็ไม่เคยซักผ้าแม่ไม่เคยทำอะไรเลย
ก็เขาก็เลย
เขา
ก็เป็น
เรียกว่า
เรียกคุณน
ฉายา
คุณนาย
าย
ว้ายเหมือนลูกสาวผมเลย
เหรอ
ทุกคนจะเรียกว่าคุณนายคุณนายคุณนาย
เหรอคุณนายชอบสั่งนี่หว่า
เอ
เออใช่
อคุณนายชอบสั่ง
ที่นี่เปิดมากี่ปีแล้วคะ
เออสิบกว่าปีนะพ่อ สิบกว่าตามเขตเนี้ยลูกตรงเนี้ยไม่มีอะไรเลยที่เขตมาสร้างแล้วตรงนี้เป็นบ่อน้ำแล้วแม่ก็บ้านหลังเนี้ยเก่าแก่มากของป้าคุณ
อ๋อ
ค่ะ
ตา
ค่ะ
อ๋อ
ก็เลยปฐมเอ่อสูตรมาจากจากน้องสาวคนที่เสียไปแล้ว
สูตรก๋วยเตี๋ยวคือมานานมากแล้ว
แล้วกลายเป็นคนที่ชอบไปกินนู่นกินนี่ไงก็เลยแบบเอ้ย
อืม
เออ
ตรงนี้ต้องเติมไม่นี่แล้วก็แม่ใช้มะนาวสดตลอดแพงเท่าไหร่แม่ก็ใช้
ลูกละสิบบาทก็ใช้
เออ
จริงๆนี่เรื่องจริงไม่โม้ไม่โม้นี่เรื่องจริงเขาลูกลูกค้าจะพูดโดยสารลูกค้าจะ
ลูกละสิบสามบาทก็ใช้ ไม่โมอ่า
อู้โดยสารไปอีกเดี๋ยวมาชิมดีกว่าก๋วย
รู้ ได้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 
ก๋วยเตี๋ยวคุณนาย
คุณนายคุณนาย
อ่า
คุณนายคุณนาย
คุณนายไม่ได้อะไรนะลูกทำอะไรไม่เป็นก็เลยเรียกคุณนาย
เออไม่ไม่เดี๋ยวรู้แล้วกันไอ้ที่ว่าทำไม่เป็นเนี่ยจะเด็ดหรือจะดอย
อ้าว
โอ้แม่เอออันนี้
เดี๋ยวไปชิมกันค่ะ
อ่าตรงไหนดีแล้ว
เดี๋ยว
ตรง
ลูก
ดูนั่ง
ไหนก็ได้
ตกลงจะ
เดี๋ยวดูนั่ง
เลย
นั่ง
ก่อน และแม่อยากให้หนูกินอะไรจ๊ะ
หนูถ้าเป็นเอ่อ signature right
โอเ
อ่า
ก็จะเป็นต้มยำ
ค ต้มย
ต้มย
แล้วก็เย็นตาโฟต้มยำ
ำ เย็นตาโฟ
ำอ่
แต่
ต้มย
า
เมนูจะมีน้ำใส
ำโอเค
ที่นี่ไม่มีผงชูรสนะลูกน้ำใสต้มยำเย็นตาโฟโฟยำเกาเหลาข้าวเปล่าทอดมันปลา
โอ้
ปลา
หมูยออุบลทอดพี่น้องอะลูกทำกันใครใครมีความสามารถอะไรก็มา
เยอะ
ก็มาทำ
ทำ
อ๋อแล้วก็มาช่วยกันขาย
แล้วแม่ก็ช่วยขาย แล้วลูกไม่ทานอะไร เลยมีบางคนแพ้กุ้งแห้ง
ไม่มีเลยครับ
ไม่ไม่ได้หมด
ถามถามถามเหมือนอยู่บนเครื่องบินอะ
เก่ง
คือ
บะหมี่ยำแห้งแล้ว
คือ
เออปลาแห้งยำเหรอลูกแม่แนะนำเส้นแบนบะหมี่
ก็
อ๋อ
เส้นแบน
บะหมี่แม่อารมณ์ดีเนาะ
อารมณ์ดีน่ารัก
เริ่มดี
น่ารัก
มากเลย
ปีนี้แม่หกสิบเจ็ดแล้วลูก
มาก โอ
โอ้โหแข็งแรง้มากอ่ะ
แข็งแรงมาก
บะแบนแห้งยำหนึ่งใหญ่โฟยำหนึ่งโอ
อ่
ใช่
เคแล้ว
า
เลย
ก็ทอดมันปลา
ได้เลย
อ่าได้
อันนี้เอาเอานี่เอาขึ้นเครื่องบินไปมาเลเซียเลยนะทอด
แม่
เห
มันปลา
จริงเหรอ
รอฮะ อามาทอดมันปลา
ทอดมันปลาตามนั้นเลย
แย่ทอดมันให้ลูก
แม่จัด
หนูไม่รู้เลยว่ารสชาติจะจะเด็ดหรือเปล่าแต่แม่เด็ด
แต่แม่เด็ด
แม่เด็ด
เออ
เออ
ลูกค้าก็จะติดแม่เยอะ
เออแม่เป็นคนที่น่ารักมาก
ร้านเปิดมาสิบกว่าปีนะ แบบ
มันไม่
แม่แม่จำไม่ได้ว่ากี่ปีอยู่ตามเขต
มันไม่ใช่สิบปีแม่
เกินแล้วล่ะ
ดูทรงมันไม่ใช่สิบปีครับตอนดีมโทรมาถามบอกสิบห้าปีตอนมาถามเจ้าของร้านบอกสิบปีตอนอีกคนหนึ่งบอกยี่สิบปีคือตอนนี้สามคน
พี่อัม search ดิสำนักงานเขตดอนเมืองอ่ะ
ก็พี่เคยอยู่เคยอยู่ในซอยนี้
อ๋อพี่อ้ำเคยอยู่ซอยนี้เหรอ
อ๋อเหรอ อ๋อ
อ๋อ
นานแล้วร้านนี้นานแล้ว
ถ้าเราเปิดร้านอาหารมายี่สิบปีอ่ะยี่สิบกว่าปีเราจะเลิกนับมันแล้วใช่ไหมตั้งแต่ปีต้นๆใช่ไหม
เขาไม่ได้แบบเอ้ยจะเปิดกี่ปีเจ็ดสิบปีร้อยปีคือช่างมันอะ
ก็เปิดมานานแล้วแค่นั้นนะเนาะ
เออ อันนี้ยำแบบยังไม่ได้ปรุงเพิ่ม
ถูก
ใดๆทั้งสิ้น
ถูกจะปรุงมาให้แล้ว
แม่ แม่บอกว่าทุกอย่างที่อยู่ในนี้ที่เป็นเครื่องปรุงอ่ะคือทำเอง
คือจะบอกว่าต้มยำนี่ปราบเซียนนะ
ปราบเซียนมาก
ใช่
เพราะว่าต้มยำอ่ะ
ใครๆก็ทำ
รส รสที่พี่กายกินรสที่หนูกินรสที่คนอื่นกินมันจะไม่เหมือนกันเลยแต่ถ้าเราขายต้มยำมันต้องเป็นรสที่กินได้และอร่อยทุกคน
เออแล้วแม่แนะนำเป็นต้มยำเลยแล้วจริงๆน้ำทรงน้ำใสก็มีแต่เอาแนะนำต้มยำอ่ะ
ธรรมดา
พี่กายไปก่อนเลย
จะจัดหน่อยนะพี่กาย หวานเปรี้ยว
เหมือนใส่โฟไปในนี้ไหม
มีใช่เป็นโฟยำ
อืม
เต็ม
เต็มเต็มปากเต็มคำกินเข้าไปปุ๊บมัน อย่างนี้เลย
เออหนูต้องใส่มะนาวอีก
บีบมะนาวเพิ่มนะเพื่อให้มันมีความเปรี้ยวและความหอมของมะนาวขึ้นมาอีกนะ
ถั่วแม่กินดีมากเลย
ถั่วกินดีมันทำให้น้ำซุปอ่ะมันมีรสชาติ
ใช่
ใช่
ของถั่วเข้ามา
มันมีกลิ่นถั่วเลย
อือหือ บีบมะนาวปุ๊บหอมปั๊บ นี่แค่ซีกเดียว เป็นพี่กายเพิ่มอีกซีกหนึ่ง
เอาจริงๆ เป็นเย็นตาโฟที่พี่กายกับฮารุอะกินคนละรสนะ แต่อันเนี้ย
อร่อยมาก
สามารถกินแล้วสองปากที่กินคนละรสบอกว่าต้มยำนี้อร่อยอะ
อือหือ มันเป็นยำโฟที่แบบกายก็กินได้ฮารุก็กินได้ ดูดิ
เธอชอบกลิ่นมะนาวใช่ไหม ถ้าเธอกินแห้งอะ มันกลิ่นมะนาวจะเด่นมาก
เหรอ
ใดๆเลยอะเห็นไหม
อืม
เวลามันเป็นมะนาวอ่ะ แม่ปรุงอร่อยมากเว้ย
อร่อยอร่อยคือประมาณว่าถ้าใครชอบเผ็ดก็ใส่พริกเพิ่มหน่อย
ใช่ถูกต้องลูก
แค่นั้นเลยอ่ะเห็ดหูหนูขาวอย่างเงี้ย
ลูกชิ้นเนี่ยปลาอร่อยแล้วลูก นี่นี่นี่เดี๋ยว
อือหือ อร่อย
อืม
อร่อย
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
จำนนอันนี้เป็นทอดมัน
อะไรซับ
เป็นทอดมันเนื้อแบบ
อืมเนื้อแน่น
เนื้อมันเหนียว
อืม
ก๋วยเตี๋ยวทั่วไปจานทั่วไปเท่าไหร่
อร่อยก็มีตั้งแต่สี่สิบห้าห้าสิบห้าสิบห้าหกสิบแล้วแต่ ไม่แพง
ถ้าสมมุติว่าโต๊ะอื่นมากินสมมุติคนมาดูกินตามมะนาวไม่พอขอมะนาวเพิ่มคิดตังค์กันไหม
แน่นอนสิไม่ค่ะ
ไม่คิดแบบ
ไม่
ไม่
เนี่ย
ให้
เรามานั่งตรงเนี้ย
ไม่ขี้เหนียว
เรามานั่งตรงเนี้ยหนึ่งร้อยบาทใช่ไหม อันนี้ก็สิบบาทแล้วต้นทุน
ใช่
ยังไม่ได้ทำอะไรเลยดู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 แม่เขาไม่ขายนะแม่เขาแจก
ดี
แจกจริงๆแม่แจกจริงนะ
เด็ด
ถ้าขอ
ช่วง เดี๋ยวมาตอนเที่ยงจะไม่ทันแล้วพวกมาเช้าจะได้
อ่าเช้าเช้าจะมี
ใช่
พอเที่ยงก็หมดละ
พูดได้เลยว่า อร่อย เด็ด รสชาติการปรุงคือมาอร่อยแล้วอ่ะอร่อยแล้วเลยอ่ะ
นี่ไม่ได้ปรุงอะไรเลย
จริงคือกินได้เลยทันทีใครอยู่แถวเนี้ยอยากให้ลองมาแล้วก็ไม่ได้พูดแบบนี้เพราะว่าแม่ยืนอยู่นี่นะเพราะว่ามันมีหลายหลายหลายเหตุการณ์ที่เจ้าของร้านมายืนแล้วเราพูดว่าดอยก็มีคือไม่มัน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 
มันอธิบายได้ว่าทำไมอืม
ใช่มันอธิบายได้ว่าเพราะอะไรแต่อันเนี้ยมันไม่ดอยจริงๆ
มันไม่ดอย
อยากให้มาลองเดี๋ยวเราไปร้านถัดไปเลย ตอนนี้นะเรามาถึงอีกร้านหนึ่งแล้วนะเมื่อกี้คือขับเลย
เลยสองรอบ
ซึ่งไม่แปลกใจทำไมเลย
อืมไม่เหมือนร้าน
เพราะ ไม่เหมือนร้าน เหมือน
ไม่เหมือนอะไรเลยเหมือนหลังกำแพงบ้านเขาอะ
จริงคือแบบทางเข้าแบบเล็กมากเอาจริงๆ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของคนมากินร้านนี้ต้องมีเลยถ้าไม่เคยมา
เนี่ยอันนี้คือทางเข้า
เหมือนไม่ต้องการให้ลูกค้าเห็นว่ามีร้านมา
นี่เขามีร้านอยู่ข้างในนี้นะ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เด็ดเหรอครับ
เด็ดนะคะ
อ่า พี่เขาเห็นหน้าเราปุ๊บพี่เขาบอกเด็ดครับเลย
พี่ ครั้งพี่อยู่แถวนี้ปะคะ
อ๋อ
อ๋อโอเคเพราะว่าหนูจะถามว่าพี่ถ้าพี่ไม่เคยมาครั้งแรกที่มาพี่เลยไหม เลยไหมพี่เมื่อกี้หนูเลยหนูเลยไหนวะร้านอืม เนาะแม่เนาะ
มันเหมือนขับผมตะกี้ผมขับผ่านไปเลยอ่ะใช่ครับ
ฮั้วดอนเมือง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เมื่อก่อนนี้เปิดอยู่ข้างหน้าค่ะ
ค่ะ
สงประภา
สิบกว่าปีได้ไหมจ๊ะแม่
ได้ค่ะได้
สิบกว่าปีแล้วมาที่นี่คืออะไรชิ้นส่วนไหนของก๋วยเตี๋ยวเนื้อที่มันแบบ
อ๋อต้องเป็นเนื้อตุ๋นโอ้ทุกอย่างเลยค่ะเนื้อตุ๋นน่องลายเอ็น
ทุกอย่าง
อุ้ย พูดมาดีๆทั้งนั้นเลย
เนื้อตุ๋นน่องลายเอ็น
เอ็นแก้วทุกอย่างอะเครื่องในก็ไม่คาว
เอ็นแก้
เหรอฮะ
แสดงว่าหนูสั่งก๋วยเตี๋ยวเนื้อรวมได้เลย
ได้เลยค่ะ
โอเคตามนี้เลยค่ะแม่ เฮ้ยมาแล้ว
นี่นะมีเนื้อน่องลายแบบตุ๋น
ดูดีอยู่นะ
เห็นชัดเจนมากว่าน่องว่าเนื้อว่าลายอะไรยังไงแปดสิบบาทโอเคเลยนะดูจากหน้าตาของเนื้อแล้วอะ
ไม่แล้วปริมาณคือเยอะพี่กายหนูหนูหนูจองชิ้นนี้ชิ้นนี้อ่ะหนูจองหนูจอง
เหมือนเอเดนเลยวะ
จริงเหรอ
แม่งเหมือนเป๊ะเลย คือเอเดนไม่ต่างอะไรเลยอันเนี้ย คือคือพอสมมติสมมติพี่กายแบบเอาพิซซ่ามาใช่ไหมอ่ะในร้านหนึ่งชิ้นคิรินหนึ่งชิ้นเอเดนหนึ่งชิ้นสายตามันไม่มองชิ้นนี้นะแล้วออกเอเดนเอาอันนี้จอง
ก็มันลูกแม่น่ะ
เนี่ยไอเนี้ยคืออันเนี้ยยังไม่แตะเลยนะ
ลูกแม่ไง ผมว่า
ชม
เพราะถ้าด่าคือถือว่าด่าคู่เลยนะทั้งแม่ทั้งลูกเลยนะ
มันไม่ได้ด่ามันก็แค่เป็นแบบ
นินทา
แฟกต์
เป็นความจริง
ความจริง มันเป็นอย่างนั้น
โอเคแต่แต่โอเคอยู่ใช่ไหมรับได้อยู่เนาะแต่แต่โอเคอยู่ใช่ไหมรับได้อยู่เนาะ บางทีนะหนูว่าพูดจริงนะเวลาไปเห็นคอมเมนต์คนเขียนนะอุ้ยเหมือนแม่เลยนู่นน่ะสงสารลูกอะ ครับครับเดี๋ยวเราจะมาชิมซุปก่อนเพราะว่าลักษณะของเนื้อบอกเลยว่า
ดี
ดีดูดี
คือยังยังไม่ต้องทำอะไรเลย
เนี่ยดูดีอันนี้เนื้อสด
คือ ดูอันนี้เนื้อเนื้อน่อง
โห
อันเนี้ยดูเนื้อเปื่อยเขาดิ
เนี่ย
โอ้โห
กลิ่นคือดี
อืมดี อืมดี นึกสภาพหม้อไฟนะแล้วเหือดกว่านี้นะ นึกสภาพหม้อไฟนะ
หวานอร่อย
หวานอร่อยมากบางที่เนี่ย จะหอมยาจีน บางที่เนี่ย จะหอมกระเทียมแต่ที่นี่เนี่ยหอมความตุ๋นหอมความกระดูกเนื้อหอมความ
แล้วมันแบบเค็มๆอ่ะน้ำซุปมันแบบมันไม่จีน
อร่อยอร่อย
อร่อยอ่ะน้ำซุปดีน้ำสดชื่น
ไม่ได้พริกไทยไม่ได้แบบ
ดี
ละมุน หอม
โห อันนี้คืออะไรอ่ะ
เฮ้ย กะปิเหรอ
ไม่ใช่เต้าเจี้ยว
เต้าหู้เต้าเจี้ยวอ๋อจุ่มเนื้อเหมือนเป็นน้ำจิ้ม อ๋อใส่ได้เลยอ้าวทะทะเลาะกันแล้ว อ๋อแล้วแต่คนทานก็คือ
แล้วแต่คนทานหนูหนูไม่ใส่แล้วแต่ความชอบ
ผมผมขอเอ่อถ้วยแบ่งได้ไหมครับอยากลองแบบที่ใส่ว่าเป็นยังไง
นี่
ขอบคุณครับ
เธอก็แบ่งไปนะหนูอยากกินเนื้อแล้วหนูไม่ไหว
นี่คือชิ้นที่จองเมื่อกี้ใช่ไหม ก็ยังอยู่
อันนี้คือเนื้อเนื้อเปื่อยเหรอคะ
แล้วเขาก็จำได้ด้วยนะว่าชิ้นนั้นเขาจอง
อืม
ยังไง
มันดีมากนะพี่นนท์
มันดีมากเลยเหรอ
มันแบบได้อารมณ์ของมันที่มันอยู่รอบรอบข้างๆอ่ะ
อ่าขอบขอบ
ขอบอ่ะแล้วขอบมันแบบเปื่อยๆแล้วเนื้อมันยังเคี้ยวได้อ่ะละลายละลายอ่ะโอ้
นี่
my god
นี่นี่ด้านเนี้ยเคลือบมันนิดนึง ด้านเนี้ยเป็นเนื้อ
ดีแบบ โอ้โหรัชนนท์แบบเวอร์หนูบอกเลย
โอ้ โห
คุณภาพเนื้อคือพรีเมียม
มันเปื่อยแต่มันไม่เละมันฉ่ำ
เออ
มันหอมเนื้อมันปรุงดีมันทุกอย่างเลยอะ
อันนี้เต้าหู้ยี้ อืม จิ้มเถอะ feel มันเปลี่ยนเลยอะ
เหรอ
เออ
เอาเนื้อสดเนื้อสด feel คล้ายๆกินสุกี้ป่ะ
เหมือน
อ่าคล้ายๆสุกี้
เหมือนสุกี้อันนี้เนื้อสด เนื้อสดคือสู้มันเมื่อกี้ไม่ได้เลย
ไม่ไม่เนื้อสดก็เป็น
เลยแบบ
feel ของเนื้อสดไปแต่
แต่หนูเคยกินเนื้อสดอร่อยกว่านี้
ถ้าจะมากินที่นี่เออเหมือนกัน
หนูเคยกินเนื้อสดอร่อยกว่านี้
ถ้าจะมากินที่เนี่ยเนื้อเปื่อยเนื้อเปื่อยจัดไปเลยจัดไปเลยเนื้อเปื่อย
เนื้อเปื่อยคือชนะ เอาโควต้าเนื้อสดอะไปสั่งเนื้อเปื่อยเด้อ
อืม
เนื้อน่องน่องลาย
น่อง อืม อันนี้ก็น่าจะคุ้มอะ ดูทรงแล้ว
ดี
ไม่ม้ามก็ปอด อืม อืม
ดีกว่าเนื้อสดปะ
อืม
ดีกว่าเนื้อสดปะ
เหมือนเพิ่งควักออกมาจากวัวตะกี้นี่เลยแน่นอน มันก็จะ feeling รสชาติเครื่องในอ่ะ
เออเออเออ
ใครไม่กินก็คือ กินไม่ได้ว่างั้น
โอ
อืม อัน้เนี้ยของดี ของดีเกรดพรีเมียม เนื้อน่องลาย
เนื้อน่องลายคือดีเนื้อเปื่อยคือดี
เหรอนี่ เนื้อน่องลาย
รัชนนท์โอ้โห พรีเมียมเลยคำนั้นอะ
อืม
เออ
อันเนี้ยอันเนี้ยดี
อันนี้คือไฮไลท์อ่ะ
อันเนี้ยไฮไลท์เลยบอกเลยอันเนี้ยไฮไลท์ แน่นอน แน่นอน
ดี
อืม
แล้วคือมันเป็นเอ็นที่แบบ ยังมีความเป็นเอ็นแต่ไม่เหนียวอ่ะ
อุ้ย
เข้าใจไหม
ได้
อืม
เขามีเอ็นแค่อันเดียวอะ
หนึ่งคีรินงองแงนั่นน่ะ
เออ อื้อหือสามารถสั่งเนื้อเปื่อยลวกมาแบบกินได้เลยอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวลองนี่ นี่
หนูว่าแล้วแต่ความชอบแล้วล่ะ เนื้อเปื่อยได้เลยอ่ะ
เฮ้ยก็อร่อยนะที่รัก แต่ว่าแบบเนี้ย original กว่า
อันนี้ดีกว่า เพราะซุปเขาอร่อยอยู่แล้วอะ
อืม ถ้ามาที่นี่นะพี่กายไม่สั่งเครื่องในด้วยเนื้อเปื่อยกับเอ็นมาก่อน เรา
เนื้อเปื่อยกับเอ็น
อืมเนื้อน่องลายที่ไหนกินก็อร่อย
หนูสามารถกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยอย่างเดียวได้
อย่างเดียวเลย
ดี
เอ็นล้วน โอ้โห ดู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 
โอ้โหไม่ต้องพูดอะไรจังหวะฮือๆเมื่อกี้
อืม
เด็ด มาเถอะ แล้วคือแบบเป็น แปดสิบบาทที่เรารู้สึกว่าคุ้ม
หัว
ปริมาณ คุณภาพรสชาติ
ดีดี
เด็ด
ฮั้วดอนเมืองวิธีมาก็ <coughs> จะมีบ้านใหญ่ๆฝั่งตรงข้ามอะสังเกตบ้านเขาข้างหน้าจะมีต้นไม้เยอะๆเลยอะจริงๆอะมาตามหมุดที่ปักได้เลย
เออเหมือนร้านขายต้นไม้อ่ะ เดี๋ยวต่อไปรัชนนท์อย่าเพิ่งอิ่ม
อืม ยังไม่อิ่ม
ผัดไทย
ผัดไทย
วันนี้เรามีแต่เส้นนะ อยู่ดอนเมืองสรงประภาเหมือนกัน
เอออยู่ใกล้ๆเนี่ยแหละเขาว่าว่ามันเด็ดมากกำลังเป็นกระแสเลยร้านนี้
ไป ไปเลยไปเลย มา นี่แหละที่จะกิน ผัดไทยเตาถ่านเจ๊อ้วนดอนเมือง น้องเขาบอกว่าเปิดมาเจ็ดปี ช่วงนี้เป็นกระแส
ใช่
เทียบกับร้านอาหารที่เราไปกินกันมาแบบโอ้โหยี่สิบปีสามสิบปีบ้างสิบกว่าปีอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ถือว่าเป็นอายุแบบอายุน้อย
แต่น้อยกว่านี้เราก็เคยกินแล้ว
ๆน้อยกว่านี้เราเคยกินแล้ว
แล้วเด็ดเด็ดก็มี
เด็ดๆร้านใหม่ๆก็เยอะ
แล้วเปิดมานานๆก็เคยไปกินมาแล้วถ้า
ดอยๆก็มี
<laughs> ดอยก็มีก็ไม่เข้าใจว่า
ใช่
เปิดมานานขนาดนี้เชียวเหรอ
ได้กินผัดไทยปะได้กินผัดไทยปะ
ได้กิน เขาขายผัดไทย
ไม่ก็คือได้กลิ่นเลยอะหน้าร้านอะ
เขาผัดอยู่หน้าร้านเนี่ยแล้วเฮ้ยฮัลโหล ได้กินแบบ เนื้อย่างว่ะ What
ไม่ตลก
ตลก
ไม่ตลก
อ๋อมา มูเมเดน มามูเมเดน
สวัสดีค่ะอ๋อนี่ผัดอยู่เลย
สวัสดีครับ
อันนี้คือเจ๊อ้วนเหรอคะ อ๋อเจ๊อ้วนสวัสดีค่ะอ๋อ
รุ่น
อ๋อ
สามคนแล้ว
นายอ้วน
นี่เจ๊อ้วนเจ๊อ้วน
หนูจะเอาอะไรบอกผัดไทยเอาอะไรบอก
เด็ดเด็ดไหมครับเจ๊อ้วน
มา
สูตรสูตรจากไหนครับสูตรของใครครับเนี่ย
หาสูตรจากพ่อแม่
สูตรจากพ่อ
อ๋อเหรอ อ๋อเป็นผัดไทยสูตรคุณพ่อคุณแม่จากอ่างทองจริงๆแล้วไม่ได้ขายแค่ผัดไทยก็มีข้าวอย่างอื่นด้วย แต่ว่าดังผัดไทยเลย
อื
ดังเพราะว่าเป็นเตาถ่านหรือดังเพราะว่ารสชาติคะ
อ้าวรสชาติด้วย
รสชาติด้วย
signature คือเตาถ่านอ่า
signature คือเตาถ่าน นะ มันแล้วแต่ความเชื่อ อันนี้เป็นเรื่องของความเชื่อ
มัน แล้วแต่เลยถ้าไปคุยกับเอ่อเชฟแอนดี้
ผัดไทยไฟทะลุ
ผัดไทยไปรู้เขาก็จะพูดอีกแบบหนึ่งเคยกินผัดไทยเตาถ่านที่ทำจากเตาถ่านอ่ะปรุงไม่อร่อยมันก็ไม่อร่อยเคยกินผัดไทยที่ปรุงไม่อร่อยในเตาแก๊สมันก็ไม่อร่อยอยู่ดี
ใช่ ใช่
มัน อันนี้ไม่ต้องปรุงค่ะ อันนี้ไม่ต้องปรุงอร่อยยังไงก็อร่อยโอ้โห
ไม่ต้องปรุงอร่อย
นี่
อันนี้คือหลายเสียงมา
เจ๊
อุ้ย ฉ่ำโบ๊ะมาก เป็นผัดไทยที่ชอบ เพราะว่ามันแฉะ
อ่า
เขาขายกล้วยอะไรหรอ
โอ้ กล้วยไข่อันนี้เอามาประกอบอาหารเหรอฮะ
ลมลม
ข้าวเม่า
ข้าวเมา
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่อธิบายหลังหลังไม่ให้ไม่ช่วงนี้เป็นช่วงแบบว่าจะออกพรรษา
อ่าฮะ
มันก็จะมีเทศกาลศาสตร์ไทย และที่ร้านเนี่ยก็จะแปลแปรรูปอาหารขนมเนี่ยเป็นมีข้าวเม่าทอด โดยใช้กล้วยไข่มาเป็นฤดูกล้วยไข่
อ๋อ แล้วก็กินคู่กับกล้วยไข่
แล้วก็แปรรูปกล้วยน้ำว้าเป็นกล้วยแขก
อืม
และในห้องเนี่ยมันจะมีดนตรียุค เก้าสิบ
อ่าฮะอ่าฮะ
หนูลองเข้าไปได้
นี่นี่ข้างในก็จะเป็นอีก feel feel ข้างในก็แบบว่า นี่นี่นี่นักดนตรีครับผม
ไม่น่ารักอ่ะ
สวัสดีครับตรงนี้เก่งๆบอกตรงเลย บอกตรงว่าเก่ง ได้เลยฉันเลยต้องเอ่ยปาก บอกรักเธอโอเคได้แค่นี้
อุ้ยนี่ไม่เคยเห็นการทำข้าวเม่าเลย
เอ้าเหรอน้อง
ข้าวเม่ามันคือกล้วยที่มีแป้งฟูป่ะ
ใช่เคลือบเคลือบ
เออ ไม่เคย
นั่นแหละ
อันนี้มันจะอยู่ในไหนของกล้วยจ๊ะ
อันนี้คือก็เราควรสำเร็จมาแล้ว อย่างเช่นว่าเอามะพร้าวน้ำตาลใส่ลงไปแล้ว แล้วเป็นน้ำขนม
อ๋อ คือกล้วยกล้วยใช่ไหมแล้วมีสิ่งนี้เคลือบแล้วเอาไปชุบแป้ง
มันคืออะไร มะพร้าวเหรอ
ข้าวอ่ะ
ข้าวก็คือข้าวเวลาเราปลูกก่อนที่มันจะเป็นสีทอง
ใช่
เราไปเอามาก่อน
ใช่
ตากแห้งเราก็คั่ว
เคยเห็นใช่ไหมฮะ
ไม่เคยเลยพี่
แต่หนูเคย
แต่ที่
มัน
กิน
เขาทำ
มีเครื่องนี่แหละ
บางสูตรอะเห็นบางร้านเขาทอดเห็นไหมเขา
ขวดอะไรก็ได้มาวิ่ง
เออ
จะหมักชุบกับแป้งแล้วทอด
นี่ได้
อ่าไม่ได้เป็น
นี่หมายถึงสูตรใหม่นี่หมายถึงสูตรใหม่นี่ฮะเนี่ยอย่างเงี้ยเงี้ยสูตรใครสูตรมันไม่เหมือนกัน
อ๋อ
ตอนแรกว่าจะขอทำ ตอนนี้หนูท้อแล้วแม่
ในแป้งก็มีมะพร้าว
แป้งมีมะพร้าวแป้ง
ข้าว
ข้าวเจ้า
นะคะใส่เกลือนิดหน่อย
ปั๊บปึ๊บ ปึ๊บ อ๋อนี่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 ปึ๊บอ๋อ อ๋อแล้วมันก็
เหมือนปลาดุกฟูเลย เราพูดได้แล้วว่าเราเคยเห็นคนทำข้าวเม่า
พี่พี่ข้างหน้าเขาบอกว่าอะไร
ไม่ต้องปรุง อร่อยเลย
เออ เราไปกินผัดไทยกันมาเยอะมาก ล่าสุดถ้าจำไม่ผิดคือ ผัดไทยไร้เสียว
เปรี้ยวๆหวาน
ดีไม่ดี
ๆอร่อย
เห็นทำหน้าแบบทำไมหน้าเหมือนไม่อร่อยเลย
อร่อย เดี๋ยวก่อนไม่ อร่อย แต่มันยังสู้
เข้มข้นได้กว่านี้
ไม่ใช่ไม่ใช่เข้มข้นนี่เข้มข้นแล้ว แต่รสชาติมันยังสู้แบบ
เออ
ผัดไทยร้านอื่นๆที่เรากิน
ไร้เสียงอ่ะ
ไม่ได้
แอน
แต่นี่ไม่ใช่ไม่อร่อยนึกออกไหมมันจะมีผัดไทยที่ไม่อร่อยแบบกินเข้าไปแล้วโอ๊ย อันนี้ไม่ใช่กินหมดจาน แต่เรากำลังทำรายการอาหาร นึกออกไหมที่เราเอามาตรฐานของแบบลิ้นตัวเองที่เคยชิมชิมมา
อร่อย
ก็อร่อยไงก็บอกแล้วว่าอร่อยแต่
อร่อย
ไร้เสียงกับพี่ไฟทะลุ
อร่อย
แล้วรสชาติอ่ะมันหวานหวานเปรี้ยวๆมะขาม
หวานหวาน หวานก่อน
ใช่หวานก่อนเลย
หวานก่อน
แต่หนูอ่ะชอบรสชาติผัดไทยพี่แอนดี้มากกว่าเข้าใจหนูปะ
ไม่รู้ว่าชอบอันไหนมากกว่ากันน่ะ
แต่อันนี้อร่อยรู้
รู้รู้แค่ว่าอันนี้อร่อย แต่ต้องบอกก่อนว่าผัดไทยที่นี่เป็นผัดไทยที่แฉะ
ผัดไทยแฉะหวาน
ใครที่ชอบฉ่ำๆจะชอบ
ฉ่ำ หนูชอบหนูชอบ
อ่า
บีบมะนาวใส่พริกป่นเพิ่ม คลุกมะม่วงเข้าไป
อืม ดี
และหนูจะไม่ได้ให้ดอยด้วยเข้าใจหนูป่ะว่าอร่อย
เท่าไหร่นะ
หกสิบห้าเธอ
ถูกนะ
ราคาไม่ได้แรงเลยมีกุ้งด้วย
ดูดิ แล้วกุ้งตัวเท่านี้
จริงผัดถึงเครื่องถึงอร่อยเด็ด คือไม่ได้แปลว่าเราชอบอีกอันนึงมากกว่าแล้วอันนี้จะไม่อร่อยมันไม่ใช่ไง
ถ้าชอบผัดไทยฉ่ำๆรสชาติเยอะๆ
ที่นี่คือตอบโจทย์
ที่นี่ตอบโจทย์ อันเนี้ยกายให้เด็ด กายชอบผัดไทยแบบนี้ คือเส้นหมดแล้วนะ เหลือแต่แบบไอ้เต้าหู้อะไรอย่างงี้นะ
คือจั่มโบ๊ะเลยอะอร่อยมาก
ฉ่ำมากอุ้ยดูอันนี้ดิเขาใส่อะไรมาให้เอง
กากหมู
เฮ้ย ดูกากหมูที่นี่ดิ
กินเลยเนาะ
แต่มันดูไม่กรอบนะ
ครับอุ้ย แต่เขาอร่อยนะ
มันอร่อยที่มันไม่เหม็นหืนแต่ว่ามันยม
แต่จริงๆถ้าทอดนานกว่านี้
ใช่แต่มันเค็มๆใช่ใช่
จริงๆถ้านานกว่านี้อีกสัก สองนาทีนะ
ใช่
น่าจะใส่ใจในคุณภาพอะดูทรงแล้วว่า
มาแล้วพี่กายอันเนี้ยลูกละยี่สิบบาท
แล้วเขากินอย่างนี้เลยเหรอ
เนี่ย
อืมเนี่ย
โอ้ ฉ่ำๆแน่
หนึบจับนะ ตัวข้าวเม่ามันจะหนึบหนับ
หนูไม่ชอบ
หนูชอบอะ
ไม่ อ้าว
ร้านอื่นกินหนูไม่ชอบเลย มันฉ่ำมากเลยอะกล้วยแล้วแบบมันมี texture ของแบบเหมือนกินเปลือกอะไรทั้งอย่างนึงมันแบบหรือมะพร้าวหรืออะไรไม่รู้อะ พระถนนดี
ครั้งแรก ในชีวิตกับเมนูข้าวเม่า
อร่อยอะ อร่อย อร่อยไหม
มีความรู้สึกว่ามันจะเข้ากับอะไรมากเลยรู้ไหม
อะไร
อันนี้มันไปเลย คือสำหรับพี่กายคือถ้าเขาให้น้ำมันมันแบบไอ้นี่กว่านี้หน่อยนะ แล้วเอาความแห้งๆของมันนะมาวางไว้บนจานใช่ไหมมีใบตองเนี้ยแหละแล้วก็ไอติมวานิลา
บอกแล้ว
บราวนี่อ่ะบราวนี่วานิลา
เหมือนเป็นบราวนี่หรือเป็นวาฟเฟิลหรือเป็นอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราไปกินขนมหวานต่อบัวลอยน้องเอิร์ธบอกว่าพี่บัวลอยที่เนี่ยดังมากเลยคือเดี๋ยวผมอยากให้พี่ไปลองกินว่าระหว่างบัวลอยที่เนี่ยกับไออันที่เรากินตรงแถวไอคอนสยามอะ
เออ ฮิลตันนะบัวลอยเจ้าแรกในประเทศไทยที่เป็นบัวลอยไข่เค็ม
น้องมันอยากรู้ว่าเราจะชอบอันไหนมากกว่า
เฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอ
เออ
ที่ที่นู่นนี่ ที่นู่นนี่คือแบบ
สุดแล้วนะ
อืม
ที่ดูสุด
บัวลอยร้อยคิว
บัวลอยร้อยคิว
ก็คือแบบว่าเพิ่งตั้งตั้งปุ๊บก็คือคนเยอะเลย
เอาดีๆนะนี่ตั้งแต่ร้านเมื่อกี้ใช่ไหมจนมาตอนนี้เราใช้เวลารอประมาณสามชั่วโมงกว่า
เออใช่ถ้าออกจากร้านผัดไทยอ่ะ
ออก ออกจากร้านผัดไทยเรารอมาสามชั่วโมงกว่านะ
เพราะว่าพี่เขาเปิดห้าโมงครึ่ง
รอ แล้วคือน้องดีมบอกว่าพี่ยังไงพี่ก็ต้องกินบัวลอยไข่หวานปิ่นเจริญสาม
อืม
คือมันดังมากและนี่คือฝนตก
ไม่ตกทั้งวันมาตกตอนนี้จ้ะ
จริง อันนี้คือขายมา
บัวลอยร้อยคิวเขาว่า
ร้านเปิดมากี่ปีแล้วจ๊ะพี่
สามสิบห้าหก
สามสิบห้าปี
ขายบัวลอยมาสามสิบห้าปีอ่ะ
เอ้าเฮ้ย กินนี่ ได้เลย
ที่เหลืออย่างอ่ะอันนี้
อุ้ยอันนี้
โอ้ย น้ำดูข้นมาก
อุ้ยดูดิดูดิ
โอ้ย
อันนี้คือบัวลอยไข่คู่คือมีทั้งไข่หวานแล้วก็ไข่เค็มนะสี่สิบบาทมันไม่ได้มีแค่บัวลอยมันมีเผือกด้วยแต่
แต่น้ำกะทิเขาดูข้นแบบ
กะทิคือ กะทิเหมือนทำหกอ่ะ
อร่อย ร้อนมาก ตัวแป้งของเขามันเหนียวเหนียวหนืดหนืด
แป้งอร่อยมากเลย
อืมแป้งเขาเหนียว
ตั้งใจกินแป้งแล้วเอารสชาติแป้งนะได้กลิ่นใบเตยชัดมาก อร่อยอ่ะ
ได้เลย
กะทิมันจะมันๆส่วนแป้งจะนุ่มๆแล้วมีกลิ่นใบเตยหน่อยๆคือ
ใครชอบกะทิกะทินะ จะชอบ
นี่อืม เป็นข้นเลยอ่ะ
สมคำล่ำลือ
ร้านตรงไอคอนสยามอ่ะหนูว่าหนูชอบกว่าแต่อันเนี้ย
ตอนนี้
อร่อย อร่อยเลย
บ้านอยู่แถวเนี้ยก็คือจะสั่งจากที่นี่แหละ
จริงจริงจริงอันนั้นอะเป็นร้านที่ถ้าถ้าสมมติอยากกินมากๆอะบ้านอยู่สายไหมอะยอมนะ เสียค่าส่งมา feel นั้นแต่อร่อยไหมอร่อย
อร่อย
เด็ดไหมเด็ด
เด็ด
แต่สิ่งที่มันอยู่ในใจเนาะเหมือนรักแรกพบอะ
เหมือนจีนเหรอ
รักฝังใจอะนึกออกว่ามันรักแล้วรักเลยอะมันจะเอาออกมันยากถอนตัวไม่ขึ้น เอาบัวลอยไข่หวานกลับบ้านห้า ไข่รวมสิบ
อีกแล้วอ่ะ
<laughs> แถวบ้านเรามันไม่มีบัวลอยอร่อยแบบนี้นะบอกเลย
เย็นถ้ามาต้องซื้อ
แล้วมาแล้วรอสามชั่วโมงกว่า จะกินแค่ถ้วยเดียวอะ ผิด
มันไม่ได้แล้วร้านนี้นะเป็นร้านสุดท้ายของเราก็คือปิ่นเจริญเนาะ
บัวลอยปิ่นเจริญสาม
เออ
ร้านจะเปิดตั้งแต่ห้าโมงครึ่งนะ แล้วก็หมดกี่โมงหรือปิดกี่โมงจ้ะแม่
เออหมดประมาณสองสามทุ่ม
สองสามทุ่มหมดแล้วเหรอ
แน่แล้วแต่แล้วแต่วัน
แล้วแต่วันก็ประมาณสองสามทุ่มหมดแล้วที่นี่เขามีฉายานะว่าเป็นบัวลอยร้อยคิว
อ๋อ อืม
ก็ถ้ามาก็ใจร่มๆเข้าไว้
ได้
อย่ารีบเพราะว่า
ไม่จองไม่อะไรทั้งสิ้น
ไม่มีจองไม่มีอะไรใดๆทั้งสิ้น
อย่าลืมนะคะ ใครอยู่แถวนี้หรือว่ามีโอกาสแวะมาแถวดอนเมืองสรงประภานะ ก็แวะลองมากินนะ วันนี้เป็นรีวิวจริง ๆ จากใจเลย ก็ถ้าเกิดว่าถูกใจหรือไม่ถูกใจใครนะขอโทษด้วยนะเขาเรียกว่ามันก็คือลิ้นของเราสองคนแหละ
ครับผม
มันเอาไปวัดมาตรฐานของคนทุกคนไม่ได้
ใช่ใช่
ตามนั้นนะคะ วันนี้ไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เราจะรู้ได้ไงว่ามันสุกจ้ะพี่ มันลอยเหรอจ๊ะ
เป็นวิธีการซ้อมมวยแบบใหม่
ขอลองอันหนึ่งได้ไหมเนี่ยเนี่ยใช้ของพี่เนี่ยแหละ
ตอนนี้มีไข่หนึ่งมีไข่หนึ่งสอง หรือจะลอง
อ๋อมันมันต้องเก่งจังหวะสองเองเหรอ
มันได้แค่ครึ่งเดียวใช่ไหมพี่ ปึ๊บ
อ๋อ พอพอพอมันไม่สวยมันไม่สวย
ช้ากว่าเขาประมาณสามสิบเก้า
ลูกค้าได้กินอีกสามวัน